ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับพวกเรา kcmc กันเช่นเคย เกมที่เราเล่นนะตอนนี้ก็คือ Devour
Devour
จิว้าว
โอเค ก็วันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนก็จะมาเล่นโหมด Nightmare ซึ่งต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะฮะ กดดิ เฮ้ย กดดิ กดเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวคนซ้ายสุดอะกูดิ
ไอ้เหี้ยหลับหลับในแล้วไอ้เหี้ย
เออ มา
มา
กด F เพื่อสลับ
โอ้โห
ไอเวน
ไฟฉาย
โผล่มาปุ๊บกูก็
น่ากลัวกับ
อุ้ย
กลัวหน้าคน
ผีอีก
ไอ้เหี้ยไม่มีมึงไม่มีอันนี้
แล้วเนี่ย เฮ้ย
ไม่มี ยู วี ไม่มี ยู วี
ยูวีอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ไม่มี
เอ้า
ไม่มีไง
อ้าวจู
ไม่มียูวี
แล้วแม่งน่ากลัวจังวะพวกมึงอ่ะ
จู
อ่ารู้แล้วโอเคทำไมเกมมันถึง
ฮะ
nightmare ของจริง
โอเค เราจะไม่อ่านเอกสารละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ช่วยเลย
มันมันวิ่งมันวิ่งติดเพื่อนแล้วเหรอ
ใช่
แย่แล้ว
เอาตอนแรกเราวิ่งทะลุเพื่อนได้นี่
แย่แล้ว
แย่แล้ว
<laughs> แย่แล้ว
แย่ของจริงก็ตอนนี้แหละชิบหายแล้ว
เดี๋ยวกระเป๋าพยาบาลทิ้งนี่ไม่ดีนะเผื่อใครจะใช้อ่ะ
เออไปไปหาของก่อนเพื่อนไปหาของไปเลยนะ
เอาเอาเอาของเอาของเอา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 ของมา
เออฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
stack ตรงนี้ให้หมด
อ่ะเดี๋ยวกู
เอาน้ำมันมา
ฉัน
เอาน้ำมันมา
ครับ
น่ะที่สุดแล้วแหละนะ
เอาเอาน้ำมันมา เอาน้ำมันมา
แม่งดูไม่ออกว่าใครเป็นใครเนี่ยแม่งเป็นนักผีกันหมดเลยแม่งน่ากลัวกับผีอีกพวกกูเนี่ย
เท่าไหร่แล้ววะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งติดกันเองเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ห้า มีห้า
ไอ้
เดี๋ยวไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยมึงมึงมึงตัวนี้คือมันเป็นเลือดเหรอไม่ใช่เป็นน้ำเหรอ
ปกติมัน
เป็นเลือด
ปกติมันไม่ใช่มีไม่ใช่เหรอวะ
เออ
เฮ้ย แต่โอเคโอเคโอเค
น่าจะของของจริงเนี่ยวะดูทรงอ่ะ
ของของ ของหมดแล้ว ของหมดแล้ว เอาไงดี เราจะเข้าไปด้านในแล้วนะเว้ย
โอเคโอเค
ไม่ไม่ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังยังยัง
ยัง
น้ำมันหมดแล้วเอ้ยเอ้ย
เปิดประตูยัง
กู กูเจอน้ำมันละ กูเจอน้ำมันละ เก็บมาละ
เฮ้ยกองหญ้ากองหญ้าไอ้กองฟางกองฟาง
อยู่ไหน โอเคจังหวะเนี้ยเราต้องวิ่งวิ่งให้วิ่งให้แม่งกระกระจุยเลยนะวิ่งบนแต่คฤหาสน์เนี่ยแม่งใหญ่ชิบหายบ้าน
นี่ในเก็บ
ได้
อะไรก็ไม่รู้
ได้ ได้เวลาจูเกมมิ่งไอ้เหี้ย
เรามีฟางอยู่สิบเอ็ดอันนะตอนเนี้ยในกองอ่ะ
โอเค โอเค น้ำมัน น้ำมันฝั่งนู้นน่าจะมีสักหกอันอ่ะ มี มีหกอันละกันอ่ะ หกอ่ะ
ไอฝั่งหน้าบ้านนะนะ
เก็บมาคนละตัวไงสี่ตัวเก็บแพะมาสี่ตัวเกมเร็วเดินเกมเกมเมอร์
โอเคน้ำมันมีหก
คือคือคือเกมนี้คือเราต้องหาแกให้เจอเว้ยแล้วก็
มูฟ
โอเค
ต้องรีบล่อมันแล้วก็เก็บมา
จะเปิดแล้วนะ จะเปิดแล้วนะ
อ่าเอาเลยเปิดปุ๊บโดนตีเลยจบเกมเลยสุดๆอ่ะ
อ่ะ ไป
ไป ลุย
มันเดินติดเพื่อนนี่ดิประเด็น
ไปเลยไปเลย
มึงแล้วประตูบ้านนี่คือมันไม่ยอมเปิดอ่ะ
ฮะ
ประตูบ้านไม่ยอมเปิดอ่ะ
กุญแจอยู่ไหน
ใครใครที่รู้ทาง
ไอ้
กุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
อ่ะเก็บกุญแจ
ประตูประตูประตูหน้าบ้านอ่ะมันยังล็อกอยู่เลย
เจอยู่นี่ไป นี่อยู่ห้องนี้ เจอยู่ห้องนี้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 นี่
ห้องไหน
มันต้องล็อกอยู่แล้วสิมึงต้องไปเปิดทีหลังนี่
ห้องไหนวะ
อ๋อ
ห้องนี้มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันจะอยู่ตรงโต๊ะขาวกูเก็บเลยเพื่อน
เอามาเก็บเหรอ เปิดดิ
แล้วทำไมมึงถึงคนค้างวะไม่เข้าใจ
ทำไมมันต้องค้างอะไปที่ไปที่ไม่กล้าไป
ไม่ตอนตอนนี้มันน่าจะยังไม่ทำอะไรมั้งมันเป็นแค่ cutscene เล่น
เออมาเฮ้ยแต่ห้องมันเปลี่ยนเฮ้ย
แต่ว่าทำไมทำไมมันมัน
ทำไมห้องมันเปลี่ยน
อย่ามาเดินขัดมาเดินขาดขาดขาดกูดิ
เดี๋ยว
อุ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ
แล้วแล้วตัวโห
มึงมัน
ไอ้ห้องมันเปลี่ยนไปอ่ะมึง
แล้วตัวคนปกติก็ตาแดงด้วยนะ
โอ้โอ้ย
พวกมึง
ฝน
โอ้โอ้กูไม่
นี่น่ากลัวทุกคนเลย
ฝนตกอะก็ดีกว่าเดิมอีก
โอ้ยแล้วทำไม
เฮ้ย
เพราะว่า
ไฟมันดับ
มึงมึงมึงลองดูตาเพื่อนดิลองดูตาเพื่อนกด F ปิดไฟให้หมด
ฟ้ามันจะผ่า เออตาตาเพื่อนมันมันเรืองเรืองแสงที่มืด
มึงมึงมึงพี่นาคปะเนี่ยกู
นี่ไงมันช่วย
มึงมึงเป็นพี่นาคปะเนี่ย
มัน
ไอ้ยมึงมึง
พี่หน้าสองเหรอ
มึงมันช่วย
เออพี่นาคสอน
ในห้องมีน้ำมันอยู่ ไปไปเดี๋ยวกูเก็บน้ำมันก่อน
ที่ที่แน่ๆพวกมึงเดินเดินไปเปิด cutscene ดิ
cutscene เป็น cutscene อะไรอ่ะ
อ๋อ cutscene มันเริ่มแล้วเหรอ
ไม่ไม่เห็น
เริ่มแล้วเริ่มแล้วไม่น่ามีปะดูทรง
แน่ใจนะ คือเราต้องเผาก่อน
เออกูกูเก็บกุญแจกูเก็บกุญแจไม่เอาไปพี่นาค
เอ้าพวกมึงอยู่ไหนกันน่ะ
ไม่ไม่
เออเดี๋ยวกูเก็บกุญแจ
คือ
มึง
เดี๋ยวกูเก็บ
ปีศาจมัน
กูเจอกูเจอกุญแจ
มันเกิดเลยเพื่อน
ห้อง
กุญแจข้างกระถางต้นไม้
โอเคห้อง
เอ้าพวกมึงอยู่ไหนกันน่ะ
ห้องน้ำส่วนรวม
แล้วส่วนรวมอยู่ไหนอะ
ห้องน้ำหลัก ห้องน้ำมันเยอะจังวะ
มึงมึงระระวังระวังปีศาจมันเกิดแล้ว
เกิดแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยแล้วตัวเล็กนี่กูจะจัดการยังไงอ่ะ
กูเนี่ยตกใจมึงมากกว่าเนี่ย
ก็คือจัดการไม่ได้ไง
มึงแล้วตัวเล็กมันจับขากูแล้วให้กูทำไงอ่ะ
ก็วิ่งดิ
ก็ทำอะไรไม่ได้ไง
ก็ทำอะไรไม่ได้ไง
ไม่ไม่มันจับ ขากูแล้วเนี่ย
คือมึงก็จะโดนหลอกแล้วมึงก็จะตาย
เดินบังดิอ่ะคลิกขวาเอ้า
ใช่
ล้มไปแล้วเอ้า
ใช่
มันจับขากูอ่ะไอ้เวน
มึงต้องเดินหลบอะไอ้มึงไม่เดินหลบอ่ะ
คน ไอ้เหี้ยแม่งไม่เลียวเลยอะ
ต้องเดินหลบ ต้องเดินหลบ
ดูมึงพูดเหมือนไอ้ชุด
มึงคานออกมามึงคานออกมามึงคานออกมา
อะไรของมันวะ
มึงคานออกมาคานออกมา
โอ้ยเหี้ยแอนนายสัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วมันแล้วมันสู้ไม่ได้แล้วจะทำยังไงอะ
ก็จุกไงเหี้ยก็วิ่ง
ไอ้จริงไหม
หลีกเลี่ยงเหรอ
จุกไง
เออไอ
ไม่ไม่แต่คือบ้านอย่างเล็กมันจะหลีกเลี่ยงยังไง
ไอ มึงดูทางมันดิมันแคบ
ไม่มึงมึงลองมาลองกด E มึงลองกด
มันแคบจะตายห่า
E รัวๆดูอาจจะสลัดหลุดได้คิดว่า
แอนนามาอยู่ชั้นบนอ่ะตอนเนี้ยตอนนี้คือแอนนาอยู่ชั้นบนเว้ย
กูก็อยากให้มันเป็น
แล้วเพื่อนกูอยู่ไหนหมดเนี่ยโอ้ยแล้วทำไมมันแหลกอ่ะ
มันมี
โอ้ยแหลกแหลก
คนดาวคนหนึ่งอะ
ไม่รู้
โอเคโอเค แอนนา
กูมีอาอันหนึ่งอ่ะ
แอนแอนนาอยู่ชั้นบนแอนนาอยู่
ตอนตอนนี้คือ
เฮ้ยวิ่ง
โอ้นี่ไง
ทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง
ผีก็ต้องหลบไอ้เวนนี่ก็ต้องหลบอีก
ตก ไม่นายอยู่ชั้นหนึ่งเลยสัส
กูจะบ้าตาย
เฮ้ยกูเจอแกะแล้วเฮ้ยกูเจอแพ้แล้วกูเจอแพ้แล้ว
เป็น library key ไหม
โอ้ยไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งเผานะมึงเก็บไว้นั่นก่อนนะเดี๋ยวกูเก็บเก็บยาไว้
ไม่เผาไม่เผาแต่เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
โอเคกูเอากูได้ยาละ
วิ่งแล้ว
ถ้ามึงจีนะเอียนา
เอ้ยไออันนี้ไอ
กูจะจับมึงทำเมีย
แพะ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 อยู่ห้องแพะอยู่ห้องเก้าอี้ยกเยกอ่ะมันจะอยู่ห้องติดกันอ่ะ
อย่ามาบังดิ
ไอ้เหี้ยพ่นพ่นแสงใส่ก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้ามันเกิดเยอะๆอย่างเงี้ยทำโอ้โหเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
พร้อมอะ
แล้วพร้อมอ่ะเหลืออย่างเดียวคือจับแพะให้ได้อ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูกูอยู่ในบ้านพวกมึงต้องเปิดประตูทั้งหมดก่อนอย่าพึ่ง
โอ้ยผีมาผีมากูกูวิ่งดอทหลบเลย
ตอนนี้มียาสองอันนะ
โอเคโอเค
เก็บไว้เก็บมาได้แล้วก็เก็บไว้
โอ้ยเหี้ยฟ้าผ่าทีกูแหลกเลยสัตว์
ไอ้นายอยู่ชั้นสอง
มึงอย่าเพิ่งมาหงุดหงิดอะไรตอนนี้นะไอ้เวน
ชั้นสองเหรอเอาจริงดิ
กู เออ เดินมาอยู่เนี่ย
มันก็ต้อง ใครก็ได้ต้องเก็บเก็บเก็บแพะ
กูได้แพ้กูได้แพ้กูได้
มาใครก็ได้ขึ้นมาชั้นสองอีกตัวหนึ่ง
กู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 ได้แพ้กูได้แพ้กูได้แพ้
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเผานะ
โอเคกูได้กุญแจห้องสมุดแล้ว
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยท้อง
มึงเลือกคน
เฮ้ย
โอ้ยมัน
ขาดิกู
เสียงอะไรวะ
แหลก
ขอร้อง
กูแหลกเนี่ย
เหี้ยพวกมึงนั่นแหละ
รู้ว่าตอนแรกกูแหลกกูแหลกกูแหลกฟ้าผ่าเนี่ยไอสัตว์
ปรับภาพต่ำๆดิ
ปิดฟ้าผ่าดิ
โอ้ เอฟ พี เอส ล่วงโอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วง
เกมนี้มันล็อกอยู่แค่หกสิบอ่ะ
โอ้ยเฮีย
เอ้ยมันจะจับขา
เอเอ
เธอกำลังไป
แค่อยู่ห้องสมุดตัวหนึ่ง
อยู่ชั้นไหนห้องสมุดอ่ะ
กูเปิดประตูให้ได้เพื่อน
โอเคสวย
ตอนเนี้ยคือกุญแจมีที่กูหมดเลยเว้ยแล้วกูก็ถือแพะลงมาแล้วเนี่ย
ไหน ไปก็คือ
มึงมึงเราใช้วิธีนี้ไหมเราจะได้จับแพะห้าตัวรวดเดียวเลยก็คือเอาตัวหนึ่งใส่กระทะแล้วเราก็จะว่างกันสี่คนใช่ไหมแล้วก็ถือแพะคนละตัวเลย
จับแพะ อ่า
ใช่
เอางี้ไหม
อ่าโอเค
เอา
อ่า
งั้นงั้นเราไล่จับแพะให้หมดก่อนไหม
โอเคกูมีแพ้ละ
งั้นมันเผาเลยไหม
เฮ้ยอย่าพูดไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ยังก็ เราเราจะจับแพะให้อย่างน้อยห้าตัวในรวด
มัน ยังมีแพ้อยู่
งั้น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 มึงก็ไปกับ
เดียวเลยไง
ใช่
กูงั้นมึงก็ไปกับ
ยังยัง
เออ
กูงั้นมึงก็ไปกับกู
มีแพ้อยู่
คิดว่าไง
ท่านจ๋ามานี่มาหากูมาหากูกุญแจกุญแจผม
กุญแจอยู่ที่ตัวมูกูหมดเออทั้งหมดเลยมีทั้งห้องน้ำหลักห้องใต้กรงใต้หลังคาห้องอ่านหนังสือห้องนอนห้อง
คือกุญแจอยู่ที่มือทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
มี มีกุญแจกรงอะไรไหมกรงใต้
มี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 
ดินไอ้ไอ้ไอ้กรงตันไอ้ไอ้ไอ้ชั้นใต้หลังคา
มีมีมี
ผีเหี้ยนี่กวนตีละ
ตามมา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 
กูแหลกเขี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
ผี
ไอสัตว์
มันยังยืนเอ๋ออยู่เลยเนี่ย
อ้าว
ไอ
อ้าว
ไม่เรายังไม่เผามันก็ยังไม่ทำอะไร
ควายอะ ไอควายแอนนา
ใช่มึงอะไรนะมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอฮะ
แต่ว่าถ้าจู่ๆเผาห้า
เก๋าเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้แพะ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 ไอ้เหี้ยแพะมันวิ่งลงไปชะมันวิ่งลงไปแล้วอ่ะ
ตัวรุ่นนี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ เร็ว
ตามก็ก็ตามไปเลยเดี๋ยวกูไปหา
ก็ตามสิเหี้ย โอ้ยแหลก
ของต่อ
ๆกูเรียนนั่นไม่ได้อ่ะ
วิ่ง
กูทำอะไรมากไม่ได้อะ
เมคิด
โอ้ย
เมคิดเดี๋ยวกูเก็บเมคิดก่อน
มันแหลกเขี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยกู เอฟ พี เอส ล่วงหนักจัดเลย
เก็บไปแล้วนี่ไป
โอ้ยมันแหลกอะไรอ่ะ
นะจ๊ะ
มึงมึงลองลองปรับลองปรับกราฟิกลงอ่ะกระโดดจึ้ง
อ่าโอเค
เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะตอนนี้คือต้องมีแกะไอ้ต้องมีแกะคนละตัวอ่ะตอนนี้ใครมีบ้าง
แพะ
แพ้แพ้ตอนนี้
เออแพ้
เอามาแพะ
ตอนนี้ครบยังครบ
อ่าอ่า
ไอ้ผีเวรผีคานนี่ไม่ไปไหนสักที
หมดทุกคน
มันมีแค่ตัวเดียวอยู่เว้ย
มันจะไปไหนได้ไงว่าดูมันคานช้าขนาดอ่ะกูกูมีแพะในมือตัวหนึ่งละ
อ่ะแล้วหันสายมีไหม
กูก็มีมือตัวหนึ่ง
มีมีมีโอเค
ไอเร็ว
กู
โอเคโอเค
มีละ
ล่อมันอยู่เนี่ยกูล่อไอ้ที่ผีคานอยู่เนี่ย
ครบ โอเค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 
เร็วๆพวกมึงรีบๆออกมาออกไปเร็วๆเลยกูดึงผีคานอยู่
บีฮอปได้ปะเกมเนี่ย
แล้วใครอยู่ในบ้านอีกคนหนึ่งอะ
โอเคกูได้แพ้อ่ะกูได้แพ้ละแป๊บนึงนะ
โอเคบีฮอปบีฮอป
กำลังไปกำลังไป
ใครใครเผาใครใครเผาคนแรกใครเผาคนแรก
บีฮอปบีฮอป บีฮอปบีฮอปบีฮอป
ใคร
ไอหันษาเปิดพิธี
เดี๋ยวแป๊บนึงไอสัตว์กูมีแพะอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเอ้า
เอาแล้วใครจะเปิดอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวกูเปิดอ่ากู drop กู
เอาอ่ะ
drop ไปตัวนึงอ่ะกู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
drop ไป
อ่ะกูเปิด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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแพ้แพ้มันอยู่แถวนั้นแหละแพ้มันอยู่แถวนั้นแหละ
เอาไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เออมัน
ตกใจดิตกใจดิเอาเก็บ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 เอาใครเมื่อกี้ที่ที่ drop ไอ้นั่นน่ะมึงไม่เก็บไอ้นั่นน่ะ
กูเนี่ยเฮ้ยกูโดนจับขาเหี้ยละ
เอาแล้วแล้วทำไม
เชียร์แล้วแล้วก็
มึงมาช่วย
มึงไม่เก็บ
ทำอะไรไม่ได้
ช่วยเหยียบ
มึงไม่เก็บแก๊สอะไอ้คนเมื่อกี้คนที่เอาใส่อะคนที่เอาแก๊สใส่ไม่เก็บแก๊สอะ
แล้วประเด็น
คนที่เอา
ตา
คนที่เอาใส่ไม่เก็บแก๊สอะไอ้เหี้ยแล้วใครจะเผาอะกูถือไปแกะอยู่กูถือแพะอยู่
ตา
ไปละ
my god
เอ้าไอ้เชี่ยแม่งแดกกูเลย
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้อ้าวละเหี้ยละ
ไอ้เร็ว เอ้า
ไม่กูทำไม่ได้กูถือแพะอยู่มึง
ไม่มันก็วางดิ
ถือแก๊สสิ ไม่มันวางไปแล้ว เออเผา
วางแล้วโอเค
มาชุบกูก่อนมาชุบกูก่อน
เออใหม่ไปชุบใหม่ไปชุบ
โอเคไปเถอะ ไอ้ไอ้อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้โดนแดกไปอะไรเหี้ย
กูโดนแดกอ่ะไอ้เชี่ยแม่งเต็มบ้านเลยไอ้ตัวคานอ่ะยุ่ยเยี่ยมหมดเลยเว้ย
แล้วชิบหายแล้วไหนเมย์
รอก่อนรอก่อนรอแถวนี้ก่อนก็ได้มั้ง เราทำอะไรมากไม่ได้อย่าลืม
เอออ้อม
แล้วตัวคานเยอะอย่างนี้กูจะไปชุบมึงยังไงมึงคานออกมาคานออกมาข้างนอกเลย
เดินมา โอเคโอเคโอเคกูจะเผาแล้วนะกูจะเผาแล้วนะ
กูกำลัง คาน กูกำลังคานออกจากบ้านอยู่นะเพื่อน
กูกูจะเผาแล้วนะกูจะเผาแล้วนะ
โอเค
เอาเลย
เฮ้ยไอ้เวนมันวิ่งอย่างเร็วเลยมันอยู่ชั้นหนึ่ง
เฮียยายสปีดไอสัตว์
มันมันกำลังจะวิ่งไปหลังบ้านมึง
เออแย่แล้ว
ปิด ปิดไฟปิดไฟ
แย่แล้ว
ปิดไฟ
แย่แล้ว
มันเห็นอยู่ดีว่ามันเห็นอยู่ดีเว้ย ว่ามึงทำอะไรมันก็เห็นนี่ผีแม่ง aimbot แอวิชั่น
ไม่เห็นไม่เห็น
เอ็กซเรย์ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
แล้วมึงไปอยู่หลังบ้านเหรอโอ้ความคิดดีนี่
เออ จุกไง
เฮ้ยมึงเจอเจอแพะตัวหนึ่งว่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงไหน
เฮ้ยแล้วผีมาหลังบ้านได้ปะ
ตรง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 ที่กูล้มอ่ะตรงตรงบันไดบันไดที่
ได้
ไม่ได้เหรอ
กำลังจะขึ้นชั้นสองอ่ะ
กูโดนแล้วโทษดีเพื่อนเออ
มึง มึงมึงมึงแพะแพะ แพะมันมันอยู่ตรงตรงบันไดที่จะลงไปชั้นใต้ดินอ่ะ
เดี๋ยวกูช่วยไอ้ใหม่ก่อนกูช่วยไอ้ใหม่ก่อน
อ่าฮะเดี๋ยวกูจะเกาะแพะไว้
แล้วผีมันไม่ได้อยู่แถวนั้นใช่นะ
ไม่ไม่กูต้องไปช่วยไอ้กูต้องไปช่วยไอ้
โอ้ยผีอันเนี้ยผีมันคาน
ไอ้ตรงตรงแถว
อ๋อ
มาเนี่ย
แถวกูแถวแถวกู
มึงมึงไปชุบไอ้เลย
โอ้ยเหี้ย
แม่งผีผีคานเป็นฝูงเลยเว้ย
ผีนอนไอ้สัตว์
ผีอยู่ชั้นไอ้ผีอยู่ชั้นใต้หลังคาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูดูผีให้เดี๋ยวกูดูผีให้
ฮะ อ๋อผีอยู่ชั้นใต้เหรอคะ
ใช่
ไอ้ไอ้
มึงของ
ผีอยู่ใต้
คลานออก
กูผี
หลังคา
มา
ผีคานผีคานเต็มเลย
คลานออกมา
แป๊บนึงกูกำลังคานไปอยู่
เอ้ย
มึงแพะแพะมันอยู่
โอ้กูตกใจมึงเนี่ย
มึงผีกำลังลงบันไดชั้นเอ่อไปไปชั้นสองละระวังด้วย
เร็วเร็วคลานออกมามึงเร็วกว่าผีใช่ไหม
เร็วกว่าดิ
มึงคานลงกับผีแล้ว
แพะแพะมันอยู่แพะมันอยู่ตรงบันไดตอนตะเกียไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปเดี๋ยวกูวิ่งไปเดี๋ยวกูวิ่งไปกูวิ่งไปอันนี้
ไปไปไป กูวิ่งไปเอาไปย่าก่อนวิ่งไปเอาย่าก่อน
อุ้ยเฮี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 ยไอสัตว์ผีคานไอสัตว์
อย่าให้จับได้เอ้ยผีคานกำลังไปชั้นสอง
ขี้ผีเหี้ยนี่อย่าเสือกดิผี
ไอเวน
ผีเหี้ยนี่
เออ พี่ข้ามไปชั้นหนึ่งแล้วพี่ข้ามไปชั้นหนึ่งแล้ว
แล้วมันคานมาตรงเนี้ยแล้วจะให้กูทำยังไงวะ
โอ้มันมาแล้ว มันมาแล้วอย่ามาอย่ามาฟังได้โอ้เฮียละเฮียละ
เอาเหี้ยกูโดนจับแล้วมันแล้วมันหลบไม่ได้เว้ยให้ทำยังไง Nightmare เนี่ยมัน nightmare แบบ nightmare nightmare ไม่แฟร์อะมันยากแต่มันไม่แฟร์เลยว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะ
มึงสู้สู้ไม่ได้ไม่พอแม่ง
วี
fucking hard ด้วยนะ
เขาเรียกว่า Dark Souls ดีๆนี่เอง
Dark Souls ก็เหี้ยแล้วเนี่ยมันไม่แฟร์เลยเว้ยเนี่ยมันยากเฉยๆแต่ว่ามันยากสุดๆแต่ว่ามันไม่แฟร์คนเล่นอ่ะ
เออ
มันต้องทำหรอกไอ้เหี้ย Nightmare mode เงี้ย
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรอ่ะ
จุกเย้ยเฮีย
อ้าว
ไปแล้วคนหนึ่งหลับไปแล้ว
ไปแล้ว ตัวแตกแล้ว
อ่าเอาแตกต่อหน้ากูด้วยไอ้เฮีย ไงเพื่อน
อ่าสวัสดี
<laughs>
<laughs> อ่า อ่า
โอ้ Nightmare จบละ
เออนายแมน
จบละอ่า
นายเมย์ไม่เฟย์อะอะไรวะ
อ่าโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ย่างแดกไอ้ละ
พวกกูกลายเป็นไก่ย่างเรียบร้อย
เป็นไก่ย่างอร่อยไหมพี่
เรียบร้อยไอ้สัตว์จับย่างสดกันทั้งแก๊งอ่ะ
โอเคก็
โดนจับย่างสดกันหมดเลย
จบและเท่านี้แล้วเราจะไม่กลับมาเล่นเกมนี้เป็นครั้งที่สองอีกในโหมด Nightmare นะ ไปละ บ๊ายบาย หมดคำพูดแล้วไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย